พี่น้องจ๋า วันนี้มีอะไรมาโชว์ <laughs> อันนี้นะคะ น้องข้างบ้านค่ะ น้องข้างบ้านเพิ่นทำข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มมัด ทำบุญเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชานะคะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ น่ากินมากเลยจ้ะ ป๊าด ไม่นึกไม่ฝันเลยเนาะว่าจะได้กินข้าวต้มที่นี่ เพราะว่าตัวเองก็ไม่เคยคิดที่จะทำกินเลยจ้ะ มารีวิวนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ไส้กล้วย นี่ เป็นกล้วยน้ำว้านะจ๊ะ เพิ่นไปได้มาจากร้านเอเชีย แซ่บพี่น้อง เพิ่นเป็นคนลาวเด้อ แต่เพิ่นก็เฮ็ดคือเมืองไทยเนี่ยนะเนาะ เนี่ย อร่อยมาก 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 เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ